สวัสดีครับ มาดึกเลยนะฮะ ก็นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนทำตัว COPYTRADE นะครับ ก็โค้ดตัวเนี้ยนะฮะก็เป็นการพัฒนานะครับมาจากผมนะฮะก็ ดูโค้ดแล้วก็สร้างขึ้นมาแล้วก็พยายามทำให้มันง่ายที่สุดนะฮะทำให้มันสั้นที่สุดเพื่อเรียกใช้งานได้ง่ายนะครับโค้ดเนี่ยก็จะประกอบด้วยทั้งหมด 2 บรรทัดนะครับ ก็คือ import แล้วก็การเรียกใช้งานโค้ดนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ทำให้มันง่ายเพราะว่าโอเคในกลุ่มเรียนเข้าใจว่ามันมีมือใหม่มาเยอะนะฮะมือใหม่เข้ามาต้องการที่จะเรียนรู้เยอะนะครับดังนั้นก็เลย ในตอนนี้ EP เนี่ยถ้าเกิดเห็น 30 กว่า EP ก็จะเป็นในเรื่องของ basic ล้วนๆเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นนะฮะจนทำเป็นนะครับ ก็ COPYTRADE เดี๋ยวก็จะ ให้ใช้งานแบบง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย ผมจะสอนต่อยอดในเรื่องของอื่นๆ อย่างเช่นไอตัว COPYTRADE เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมี master นะครับ master นะครับ ส่งสัญญาณนะฮะมาหา user นะครับuser ก็จะจับสัญญาณจาก master ในการเทรดนะครับ วิธีการเทรดจาก master ก็จะมีในการ copy trade ก็จะมีหลายแบบ แบบ 100% แบบตาม master ทุกอย่าง หรือแบบรับแค่สัญญาณมาแล้วค่อยมาเกลนะครับ แล้วก็ master ก็จะมีหลายอย่างหลายแบบก็คือแบบที่เทรดมือเองกับแบบที่ ออกออเดอร์โดยบอท อะไรก็แล้วแต่ของ master ที่เขามีเทคนิคของเขาที่ทำกำไรได้จริงอะไรอย่างนี้นะฮะ ตัว COPYTRADE ตัวนี้จะรองรับทุกๆอย่างที่ ออกออเดอร์ที่อยู่ในบัญชีของ master ดังนั้นตัวนี้ก็จะควบคุมหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น master ออกออเดอร์อะไรก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นใช้บอทใช้ กดเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะส่งสัญญาณมาที่ User หมด เมื่อ User ไปจับสัญญาณจาก Master มานะครับ ทีนี้มันก็จะมีลูกเล่นอีกนะครับ อันนี้ผมก็จะเดี๋ยวขอพูดเป็นแนวทางนะครับ เพื่อที่จะ มีกำลังใจนะครับ แล้วก็ไม่น่าเบื่อในเรื่องของการเขียนโค้ดเผื่อจะได้แบบฟังผมไปแล้วก็คิดในหัว แอปพูดอย่างนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองทำอะไรประมาณนี้ คือไอตัวโค้ดที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งค่าออเดอร์นะครับของ master เนี่ยนะครับ มาแทบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่เงิน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงิน ไม่ว่าจะเป็นเวลาเริ่ม เวลาหมดออเดอร์ ไม่ว่าจะเป็น ID ของออเดอร์ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็อันนี้ โค้ดนะฮะ พวกโค้ดที่สอนอะไรก็ตามนี้ไม่ต้องมากังขาผมนะ เพราะว่า ผมไม่ได้ไปแอบขโมยนะครับ แอบขโมยสัญญาณมา ตัวนี้จะเป็นแบบสมยอมนะฮะ ก็คือ master ต้องยินยอมที่จะปล่อยให้ COPYTRADE ก็คือต้องใช้โปรแกรมเรา ถ้าเกิดใช้โปรแกรมที่ผู้พัฒนาบอทนะครับ เอาไปให้ใช้หรือว่าขายต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็นะครับ ก็ สามารถใช้งานแล้วก็ส่งสัญญาณมา user ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบสมยอมนะ ไม่ได้ไปขโมย ID มาอะไรอย่างงี้นะครับ ทีนี้ เกินมาเยอะแล้วนะครับ เราก็สามารถไป adapt ได้อย่างเช่นนะฮะ master เนี่ยนะครับเทรด10 ดอล เทรด10 ดอลปุ๊บ master แบบมั่นใจมาก 10 ดอลอะไรก็แล้วแต่นี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะอาจจะมากกว่านี้master แบบมีทุนเยอะมากเลยนะครับแต่ไอ้รายย่อยเนี่ยนะครับมีทุนไม่เยอะ เทรดไม้ละ 10 ดอลเนี่ยโอ้โหแพ้ 2 ไม้ก็เท่าไหร่ละ600 กว่าบาทแล้วใช่ไหม ดังนั้นเราก็สามารถรับค่าไอตัวเงินเนี่ยดอลลาร์นะครับ เอามาหารได้อย่างเช่นเรารับ 10 มาไอเรารู้แล้วว่า master มันเทรด10 ดอล เราก็เอา 10 ดอลเนี่ยเอาค่าเลข 10เนี่ยนะครับเอามาหารนะฮะหารเท่าไหร่10 หาร 10 10 หาร 10 ก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ1นะครับเราก็เทรดแค่ 1 ดอลก็คือหารเท่าตัวของ master เพื่อที่ได้มูลค่าที่เราสามารถรับได้นะครับ หรืออย่างเช่นเราบอกว่า master เทรด10 ดอลเรารับได้ครึ่งหนึ่งของ master ก็หาร2รับได้แค่1เท่าอะไรเอ้ยรับได้แค่แบบ ระดับที่ 1 ดอลอะไรเงี้ยเราก็มาหารเท่าตัวนะครับ master เทรด100 ดอลแล้วก็หาร100 ดอลเราก็ได้ 1 ดอลนะฮะเทรด200 หาร 200 ก็ได้ 2 ดอลอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ไหมเอ้ยเทรด200 200 หาร 200 ก็ 1 อะไรเงี้ยนะครับ ก็มาหารได้ หรือ master ทุนน้อยนะครับไลคนที่เป็น user เนี่ยทุนเยอะนะครับ อยากเทรดเยอะหรอกอยากเทรดเยอะกว่า master master แม่นมากเลย แต่เรารู้สึกมั่นใจนะฮะเราก็สามารถรับมูลค่านะครับออเดอร์ที่ master ออกนะครับ เอามาคูณก็ได้ บวกลบคูณหารได้หมดเลยนะครับ เป็นโอเปอเรเตอร์อะไรก็ตามที่เราอยากเอามาใส่นะครับ ก็ได้หมดนะครับ สมการยกกำลังอะไรก็จัดไปนะครับ โอเคบ่นมาเยอะแล้วก็มาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดนี้ก็ง่ายมากนะครับ เพื่อตอบรับกับ สมาชิกใหม่ช่วงนี้เข้ามานะครับ ช่วง ไม่นานนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกก็มีเรื่องการ import นะฮะ import ตัวโมดูลตัวหนึ่งขึ้นมาคือ ESTDYSOGOODS นะฮะของผมเองนะฮะ ก็ import ตัวนี้เข้ามาทั้ง2อะไรนะครับ อ๋อแล้วก็ <coughs> เปิดเป็น 2 โปรแกรมนะฮะหรือว่าโปรแกรมที่ใช้เขียนเปิดเป็น 2 ไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ไฟล์แรกผมจะตั้งชื่อว่าเป็นไฟล์ master นะครับ ไฟล์ที่ 2 ผมตั้งชื่อว่า ไฟล์ user นะครับในการส่งข้อมูลไปมาหากันนะครับ ก็ import ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ ถัดมานะฮะ เวลาใช้งานเนี่ยนะครับ import เข้ามาแล้ว เราก็จะต้องพิมพ์ชื่อตัวที่เรา import เข้ามานะครับ เป็น dot นะครับ จริงๆ เราสร้างตัวแปรให้มันง่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นนี่แหละนะครับ ESTDYSOGOODS นะฮะ ตัว master ให้เราใช้งานฟังก์ชันเป็น EDSG นะครับ main master copy trade binary นะครับ ตัวนี้จะเป็น copy trade ของ binary นะ ใช้ COPYTRADE ของ binary นะครับ ตัวนี้ก็จะมีวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ข้างในก็จะต้องผ่านค่า argument เข้ามานะครับ ตัว master ก็จะมี port port ตัวนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่อธิบายนะครับ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้เราจะใช้เครื่องตัวเองเนี่ยเป็นการจำลองนะครับในการรันโค้ดเพื่อที่จะได้เรียนรู้กับมันก่อนนะครับ เวลาที่เราจะไปใช้งานจริงๆ มันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะยังจะต้องไป มีเซิร์ฟเวอร์หรือว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในลำดับถัดๆไปนะครับ เอาแบบ basic ก่อนแล้วค่อยค่อยๆ advance ขึ้นนะครับ ให้เรามีความรู้ก่อนนะ ทีนี้ไอตัวแรกเนี่ยนะครับจะเป็นในเรื่องของการ port เป็น port นะครับหมายเลข port แล้วก็อันดับถัดมาเนี่ยตัว number number หมายความว่าเป็นการ limit จำนวนเครื่อง ตัว master จะถูก user เข้ามาเชื่อมต่อนะครับ เราสามารถกำหนดตรงนี้ได้ว่า เราอยากให้ user มาเชื่อมต่อเราได้กี่เครื่อง ได้กี่คนอะไรเนี่ย เราก็สามารถกำหนดตรงนี้ได้สมมติว่าผมกำหนดไว้ที่ 5 ก็จะ มีการเชื่อมต่อเข้ามาสูงสุดได้แค่ 5 อารมณ์เหมือนห้องเรียนนะครับ เรียนแค่ 5 คน เข้ามานอกกว่านี้ เข้ามานอกเหนือกว่านี้ เข้ามานอกเหนือจากที่นัดหมายก็จะเข้าไม่ได้ นะครับ ก็กำหนดไปนะฮะ มี port มี number ถัดมานะครับ user user ตรงนี้ก็จะเป็น IQ นะครับ user ของ IQ นะ มีค่าเป็น string นะครับ แล้วก็ นะครับ ก็จะมี 2 อัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ user มีค่าเป็น string เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เข้าไป นะครับ แบบนี้นะ main COPYTRADE binary มี port มีจำนวน PC นะครับที่เข้ามาได้ การเชื่อมต่อนะครับ จริงๆ ไอ้โค้ดตัวเนี้ย คือพอผมทำสั้นแล้วใช่ไหมฮะ มันก็สามารถเอาไปใส่ในมือถือได้นะครับ สั้นๆเลยนะ ก็ import module เนี่ยเข้าในมือถือแล้วก็รันบนมือถือได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องมาเป็น PC ก็ได้นะฮะ โอเค port number user IQ password IQ นะครับ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาดูฝั่งของ user กันนะฮะ ก็ บรรทัด 2 บรรทัดเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ dot นะ ผมก็ทำฟังก์ชันมาไว้ให้แล้วก็จะเป็น edsg main นะครับ COPYTRADE user binary นะครับ ตรงนี้ก็จะกำหนดเยอะกว่า master นะครับ เพราะว่ามันจะต้องกำหนด IP นะครับ ตัว master เนี่ยไม่ต้องกำหนด IP นะครับ เพราะว่าผมเห็นว่า master ถ้าเกิดเขาจะรันเนี่ยเขาต้องรันไว้บนอุปกรณ์ของตัวเองแล้วเขาก็ต้องดู หรือเขาใช้บอทรันก็ต้องเป็นตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้น IP ก็จะต้องเป็นยึดตามหลักของ master ดังนั้นผมก็เลยเพิ่มโค้ดที่มันจับ IP เครื่องที่เอาโค้ดหรือว่าโปรแกรม master เนี่ยไปรันเครื่องนั้นไว้เลย ดังนั้นก็เลยใส่แค่ port นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ IP ทีนี้เรามาดู ตัวของ user บ้างนะครับ ในการส่งสัญญาณ ก็ edsg นะครับ main COPYTRADE นะ ก็จะมี ed so good กันนะ dot แล้วก็ edsg main COPYTRADE user binary นะ ตัวนี้ก็จะผ่านค่าเป็น user ของ IQ นะฮะก็ใส่เข้ามา แนะนำให้ test คนละบัญชีนะครับ เข้าไปสมัครใหม่แล้วก็ test คนละบัญชี ถ้า test บัญชีเดียวเนี่ยมันจะเกิดอาการที่ เรากดมือออกออเดอร์ปุ๊บโอเค เราออกออเดอร์เสร็จปุ๊บมันก็จะทำการ Copy ตัวเองดังนั้นมันก็จะเป็นการวน loop แล้วมันจะรวนนะครับ มันจะรวน ดังนั้นก็คนละ user เพราะว่าจุดประสงค์คือการ Copy จาก user ไป user ถ้าเกิด Copy เดียวกันเนี่ยมันจะเป็นวน loop infinity ไม่มีสิ้นสุดพอเปิดออเดอร์แล้วมันก็จะก๊อปเปิดออเดอร์แล้วก็จะก๊อปไปเรื่อยๆนะฮะ มาตัวนี้ อันที่2นะครับ ผ่านค่าเป็น password เข้ามานะครับ password แล้วก็จะมีอะไร ก็จะมี IP กับ port นะครับ IP เนี่ยให้มาเอาใน cmd นะครับ พิมพ์ไปว่า cmd ในตัว search นะฮะ ในตัว command prompt เนี่ยก็พิมพ์ไปว่านะครับ ip config นะครับ ip config แล้วก็ enter ตัวนี้เราก็มาดูนะครับว่าเราใช้อะไร ถ้าเกิดใช้ LAN แล้วก็เป็น Ethernet นะฮะ ของผมใช้ Wi-Fi ก็จะเป็นของ Wi-Fi แล้วก็มาดูนะครับIP ตัวนี้จะจำจะจดอะไรก็ได้นะครับ แต่ของผมจำได้แล้วก็จะปิดไปเลยนะครับ จริงๆก็ก๊อปออกมาได้เลยนะเนี่ยก๊อปออกมาได้ กด Ctrl C แต่บางเครื่องจะก๊อปไม่ได้นะ ก็เน้นเอาจำเอานะครับ เครื่องผมมันก๊อปได้ หรือเปล่าดูซิ ก๊อปออกมาได้นะครับIP ถัดมาก็จะเป็นในเรื่อง port IP นี้มีค่าเป็น string นะครับ ต้องใส่เครื่องหมายนี้ด้วยนะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นในเรื่องของ port port มีค่าเป็น int นะฮะ ก็ ใส่ได้เลย ตัว port ของ user นะครับ หมายเลข port ของ user เนี่ย จะต้องตรงกับ master นะครับ ตรงนะ IP ตรง user IP ตรง port ตรงนะครับ โอเค นะครับ แนะนำให้ใช้เป็น 1 2 3 4 ก่อนนะ เพื่อในการ test นะฮะ ก็เมื่อได้แล้วนะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ถัดมานะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกัน อันดับแรกทุกครั้งที่เราจะเริ่มใช้งานเราจะต้อง run ของ master ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ run ของ master เนี่ย มันจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับก็เปิด master ขึ้นมา เปิดเสร็จแล้วก็ run ของ user ต่อได้เลยนะครับอันนี้ user นะ โอเค ทีนี้ก็รอให้มัน connect เมื่อทำการ connect มันก็จะบอก connect IP ตัวนี้นะแล้วก็มี port ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าโอเค connect เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูถ้าเกิดเรา อันนี้คือ user ของ IQ ของ master อันนี้คือ user IQ ของ user นะครับ เวลาที่ผมกดออกออเดอร์ในฝั่งนะครับ ใน ฝั่งของ master user ก็จะออกออเดอร์ตามนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น คู่เงินอะไรก็ตามนะครับหรือว่าผมใส่จำนวนเงินเข้าไปสัก 10 ดอลอะไรเงี้ย แล้วผมก็กดปุ๊บ ฝั่งตัว user ก็จะออก 10 ดอลตาม เห็นไหมครับเนี่ย10 ดอล หรือถ้าเกิดผมรัวออเดอร์ไอตัวรัวออเดอร์นี้จะรองรับได้แค่ 2 ครั้งนะ จะรองรับได้แค่ 2 ครั้ง แต่ถ้าเกิดเครื่องใครแรงอาจจะได้ถึง 3 ถึง 4 นะครับ ก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ต แล้วก็ในเรื่องของ การประมวลผลในการวนลูปนะครับ อันนี้ก็เป็นจริงๆมันก็แค่เสี้ยววินาทีนิดนิดเดียวเองนะฮะ แต่ผมมองว่า ถ้าเครื่องแรงกว่านี้น่าจะ เบิ้ลได้นะครับรัวรัวตามทัน master ได้นะครับ แต่ผมคิดว่า master ก็ไม่น่าจะรัว บางครั้งอาจจะต้องรอออเดอร์นะครับ แล้วก็คิดว่า ถ้าจะรัวจริงๆ เต็มที่ก็น่าจะเป็นแบบกึกกึกหรือว่าแค่ 1 วินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับเสี้ยววินาทีอาจจะเป็น bot แล้วนะครับ bot จากของ master ส่งมาที่ user โอเคเดี๋ยวผมลองรัวให้ดูนะครับ กึกกึกแบบนี้กดไป 2 ทีนะครับ ออกออเดอร์ 2 เห็นไหมครับ ตัว user ก็ออก 2 ตาม แต่ถ้าเกิดผมกดไป 3 ที่ นะครับ 1 2 3 ทันไหม มาแค่ 2 นะครับ เต็มที่ได้แค่ 2แต่ถ้าเกิดกดแบบไม่ได้ไวมากนะครับ แบบธรรมดานะครับ เอาเป็นอะไร EJ แล้วกัน นะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ก็มันก็จะตามทัน เราต้องกดไวจริงๆนะครับ ถึงตามไม่ทัน เต็มที่ถ้าเกิดไวมากๆ ก็ได้รับมาแค่ 2 ออเดอร์นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ในโค้ดสั้นๆ แล้วก็ในโค้ดนะฮะจะเห็นว่าถ้าพิมพ์ EDSG เข้าไปเนี่ย จะเห็นในเรื่องของชื่อฟังก์ชันมันเพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดใครอยากลองนะฮะ ก็ backup โค้ดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปงัดแงะ นะครับ ที่ผมใส่เข้าไป นะครับ ESTDYSOGOODS แล้วก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็จะมี server data send data order binary receive data ก็ลองไปแงะดูนะฮะ ระหว่างถ้าเกิดใครแบบใจร้อนอยาก ลองวิชาก่อนนะฮะ ก็ backup ไปก่อนด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสอนเรื่อยๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการทำ COPYTRADE นะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเรียนตอนนี้ก็ นะครับวันนี้วันที่ 15 นะครับก็ก่อนหมดวันที่ 15 นะก็คือหลังจากเที่ยงคืนวันที่ 15 ไปแล้วเนี่ยก็จะอัพราคาจาก ค่าเรียนจาก 799 บาทนะครับก็จะกลายเป็น 1,500 บาทนะครับณวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะณตอนนี้นะก็จะเป็น 799 อยู่หลังจากนี้ก็จะเป็น 1,500 หรืออาจจะมากกว่านี้ในอนาคตนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับราคาก็จะอัพขึ้นตามเนื้อหาคอร์สนะครับยิ่ง advance เริ่มมากขึ้นหรือว่าเริ่มเป็นสิ่งที่มันต้องการในทางตลาดนะครับเพราะว่าในเรื่อง Copy Trade เนี่ยปกติมันจะดัง อยู่ใน Forex นะฮะดังอยู่ใน Forex หรือว่าพวก ตลาดอื่นๆนะครับพวกคริปโตหรือว่า currency อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของ option เนี่ยมันยังน้อยอยู่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมาเป็นแรงงานหรือว่ามาใช้เป็นความรู้หรือว่ามาต่อยอดกับ ระบบเทรดของตัวเองหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการต่อยอดอาชีพของตัวเองก็ลองมาดูลองมาเล่นศึกษาเป็นความรู้ได้นะครับ โอเค นะ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ